ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตะลุยติว รายการที่จะพาน้องๆทุกคนก้าวข้ามขีดจำกัดในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับโจทย์วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ยังอยู่ใน part ของฟิสิกส์นะ วันนี้มาในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบมีความเร่งนะคะ เริ่มเลยที่โจทย์ข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งด้วยความเร่งคงตัวคงที่นะคะ สี่ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง อยากทราบว่าเมื่อเวลาผ่านไป ห้า วินาทีเนี่ย วัตถุจะมีความเร็วและระยะทางเป็นเท่าไหร่นะคะ ในโจทย์ข้อนี้เขาให้ A มา ให้ความเร่ง A และเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งด้วยนะคะ ให้ U มาก็คือ ศูนย์ ให้ A มาเท่ากับ สี่ และ T เวลานะคะคือ ห้า และถามหา V คือความเร็วปลายนะคะ แล้วก็ระยะทางที่เคลื่อนที่ไปได้ ฉะนั้นเนี่ย เราจะเลือกใช้สูตรการเคลื่อนที่แบบมีความเร่งได้เกือบทุกสูตรเลยนะคะ อันแรกเราจะหา V ก่อน V ก็คือความเร็วตอนปลายนะคะ โดยใช้สูตร V เท่ากับ U บวก เอ ที นะคะ แทนค่า U คือ ศูนย์ อ่า ก็จะเป็น ศูนย์ บวก A คือ สี่ คูณกับ T คือ ห้า สี่ คูณ ห้า ได้ ยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นความเร็วตอนปลายก็จะเป็น ยี่สิบ เมตรต่อวินาที อ่า ถัดมาจะมาหาระยะทางนะคะ ระยะทางที่เคลื่อนที่ไปได้ โอเค ตัวนี้เราอาจจะหาได้จาก S เท่ากับ เอ่อ ut บวก หนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสอง อ่า และแทนค่านะคะ ก็จะเป็น u u คือ ศูนย์ เนาะ เพราะฉะนั้นพจน์หน้าเนี่ยจะเป็น ศูนย์ละ ก็จะกลายเป็น ศูนย์ บวกกับ หนึ่งส่วนสอง คูณ สี่ และคูณ ห้า ยกกำลังสอง โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการคำนวณนะคะ ตัด สอง กับ สี่ ก็จะได้เป็น สอง โอเค ห้า เพราะฉะนั้นที่เหลือก็จะเหลือ สอง คูณกับ ห้า ยกกำลังสอง ก็คือ ยี่สิบห้า นะคะ สอง คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับ ห้าสิบ นั่นเอง เพราะฉะนั้นระยะทางที่เคลื่อนที่ไปได้เมื่อเวลาผ่านไป ห้า วินาทีก็คือ ห้าสิบ เมตร นั่นเองนะคะ โอเค ต่อมาเป็นข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองบอกว่าอนุภาคหนึ่งกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที เมื่อเวลาผ่านไป ห้า วินาที ปรากฏว่าอนุภาคเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สามสิบ เมตรต่อวินาที อยากทราบว่าอนุภาคเคลื่อนที่ไปได้ระยะทางเท่าใด อืม ก็คือถามหา s นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในสูตรนี้เราก็เอาโทษทีค่ะ ในโจทย์ข้อนี้เขาให้ u เท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ให้ t ก็คือ ห้า แล้วก็ให้ v ความเร็วตอนปลายเท่ากับ สามสิบ โอเค ถามหาระยะทาง s ซึ่งโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ให้ a เรามานะคะ ไม่มี a เราก็จะต้อง เอ่อ หา a ก่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราลอง เอ่อ ใช้สูตรที่เราจะใช้ในการคำนวณหา s ก่อนนะคะ เราอาจจะใช้สูตร เอิ่ม v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส ก็ได้นะคะ หรืออาจจะใช้สูตรอื่นก็ได้นะ ทีนี้พอไม่มี a นะคะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องหา a ก่อน อืม ทีนี้ a อ่ะก็จะได้มาจาก เอ่อ v ลบ u ส่วนด้วย t นะคะ โอเค เราได้ v ลบ u ส่วน t ละ เราก็จะแทนค่าก่อน อ่า v ก็คือ สามสิบ u คือ ยี่สิบ t คือ ห้า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความเร่งเนี่ยเท่ากับ สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะคะ โอเค พอได้ความเร่งเป็นสองแล้วเนี่ย เราก็เอาไปแทนค่าลงในสูตรนะคะ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส ก็จะเป็น สามสิบ ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบ ยกกำลังสองบวกด้วย สอง คูณ สอง แล้วก็ s ซึ่ง s เราต้องติดค่าไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า สามสิบ ยกกำลังสองเท่ากับ เก้าร้อย อ่า ยี่สิบ กำลังสองคือ สี่ร้อย บวกกับ สี่ เอส โอเค เพราะฉะนั้นเราจะหา s ได้จากการย้าย สี่ร้อย ไปลบออกจาก เก้าร้อย นะคะ แล้วก็เอา สี่ s เนี่ยไปหารก็จะเป็น เก้าร้อย ลบ สี่ร้อย หารด้วย สี่ นะคะ ก็คือ ห้าร้อย หาร สี่ และคำนวณแล้วก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นระยะทางของการเคลื่อนที่ในครั้งนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร อ่า โอเค มาต่อที่ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามบอกว่าวัตถุหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เมื่อเวลาผ่านไป สิบ วินาที มีความเร็วเป็น สี่สิบ เมตรต่อวินาที ขณะนั้นวัตถุอยู่ห่างจากตำแหน่งณเวลาเริ่มต้นเท่าไหร่ อ่ะ ข้อนี้ให้ A มาคือ สอง ให้ T มานะคะ ก็คือ สิบ วินาที แล้วก็ให้ความเร็ว ซึ่งความเร็วตอนนี้เป็นความเร็วตอนปลายนะคะ ก็คือ v สี่สิบ นะคะ ถามว่าขณะนั้นอยู่ห่างจากตำแหน่งเวลาเริ่มต้นเท่าไหร่ ก็คือถามหาระยะทาง s นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มี u ใช่ไหม พอไม่มี u แล้วก็จะใช้สูตรนะคะ s เท่ากับ vt ลบหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองนะคะ โอเค แทนค่าก็จะเป็น v คือ สี่สิบ t คือ สิบ ลบด้วยหนึ่งส่วนสอง a ก็คือสองนะคะ แล้วก็คูณ t ยกกำลังสอง ซึ่ง t กำลังสองก็คือ สิบ ยกกำลังสองนั่นเอง อ่ะ โอเคค่ะ ก็จะบรรทัดถัดมาจะเป็น อ่า สี่ร้อย ลบด้วย อ่า สองต่อสองไปนะคะ ก็จะลบด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นระยะทางในการเคลื่อนที่ครั้งนี้ก็คือ สามร้อย เมตร นะคะ โอเค
ในวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูติวของเรานะคะ ผิดพลาดประการใดสามารถทักท้วงกันเข้ามาได้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ